สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ต้นสีดานะครับ หรือฝรั่งนะครับ ฝรั่งธรรมดาไม่ใช่ฝรั่งหนูนะครับ ขุดมาจากข้างบ้านนะครับ ใครได้ดูคลิปหรือได้ชมก็จะรู้นะครับ วันนี้ก็มาแกะซากนะครับพอดีกลับจากโรงเรียนก็ให้เพื่อนมาแกะซากให้นะครับ มาคุยกันก็ว่าทรงนี้ว่าจะเอาอะไรนะครับ สุดท้ายก็ว่าแกะซากนะครับ ก็แกะซากนะครับ ทรงเขาเรียกว่าทรงบัณฑิตเนาะ บัณฑิตเนาะบัณฑิตนะครับ แบบนี้ ก็ขุนซะก่อนครับ น่าจะติดผลให้สักลูกสองลูกนะครับ น่าจะดี น่าจะสวยงามนะครับตอนนี้ก็แกะซากนะครับนี่ ลวดที่ใช้ก็เป็นลวดสายไฟนะครับลวดอลูมิเนียม ไม่ใช่ลวดดัดบอนไซนะครับ ใช้เท่าที่มีนะครับ นี่ก็กบรากนะครับ รากก็มีน้อยนิดอยู่นะครับนี่ ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็กบไว้ครับกบให้คือ ก็จะแกะไว้ให้ เสร็จก่อนนะครับ แล้วทิ้งไว้ให้เป็นริ้วเป็นรอยซะก่อนนะครับ ค่อยทาน้ำยาทาซาก ฝรั่งนะครับ ฝรั่ง ธรรมดา บักสีดาบ้านผมเองนะครับ นี่นะครับก็มาอัปเดตให้ชมครับจากตอนนั้น ตอนนี้ก็ได้เป็นไม้ซากนะครับ ขอบคุณที่ ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ